มานี่หน่อย ฝ้ายมานี่หน่อย ฝ้ายมานี่หน่อยเร็ว อะไรไพลิน ฮะ ไพลินยาวอย่าง สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เจ้าฝ้ายมาแล้ว เจ้าฝ้ายมาแล้วนะครับ วันนี้ขอเป็นวิดีโอสั้นๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไม่ไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดผ่านทาง Facebook นะครับ เอาคลิปวิดีโอสั้นๆไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆแม่ๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ มาดูปุยฝ้ายกัน มาดูเด็กน้อยนี่ครับ ก็ร่มอยู่นะคอกนะครับ มันอยู่ใต้พื้นยาง เอ้ย ใต้ต้นยางครับ ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายมานี่หน่อยเร็ว นี่นะครับ เจ้าปุยฝ้าย <laughs> วันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับพี่ๆ ขอเป็นคลิปสั้นๆเหมือนครับ ดูความน่ารักของน้องนะครับ นี่นะครับ แม่ไปเลย เฮ้ย นะครับ ตกใจเบิด <laughs> ปุยฝ้ายเอาอะไรลูก ปุยฝ้าย เอาอะไร ฮะ ก็คอกใหม่ก็ฝ้ายก็เดินรอบคอกครับ เดินรอบคอกครับ มีเสียงแล้ว มีเสียงแล้วนะ ไพลินก็สวัสดี ขออาหารนะครับ ไพลินถอย ดื้อนะครับไพลิน ฝ้ายทำอะไรอะ ฮะ ฝ้ายทำอะไรลูก คุณฝ้ายทำอะไร นะครับ <laughs> ดูนาง ดูนาง เดินตามไม่ไหวครับ แต่ปุยฝ้ายก็รอบคอกอะ ปุยฝ้ายหาอะไร ปุยฝ้าย ฮะ ฝ้ายหาอะไร ครับ ก็วันนี้ก็มาคลิปวิดีโอสั้นๆครับ ให้ดูความน่ารักของปุยฝ้ายครับ เดี๋ยวให้พี่คนไหนจะดูไลฟ์สดแล้วก็ดูผ่านทาง Facebook นะครับ ซันนี่เฉลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ